ชีวิตคุณอาจไม่มีต้นทุน แต่ไม่มีใครบอกว่าคุณไม่มีทางเลือก นี่คือซีรีส์คนไม่มีทุน ซีรีส์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา EP ที่ 14 บางอย่างมันไม่ง่ายตั้งแต่ต้นหรอก บางอย่างในชีวิตแม่งไม่ได้ง่ายตั้งแต่ต้น ไม่ได้มีคนมาเปิดทางให้ ไม่ได้มีใครมาอุ้มเดิน และไม่มีใครมาคอยยิ้มให้ทุกวัน แต่นั่นแหละมันแหละของจริง เพราะชีวิตไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใครได้อะไรแบบง่ายๆ มันออกแบบมาให้คนใจแข็งพอเท่านั้นที่ไปต่อได้ บางคนแค่เจอปัญหานิดเดียวก็พับเสื่อกลับบ้าน บางคนโดนดูถูกแค่นั้นก็ถอดใจไปตลอดชีวิต แต่บางคนโดนเหยียด โดนกด โดนหักหลัง ยังไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว เพราะเขารู้ว่าถ้าอะไรได้มาแบบง่ายๆ มันก็ไร้ค่าพอๆกับการเสียมันไปแบบง่ายๆเหมือนกันนั่นแหละ คุณกำลังเจออะไรอยู่ เหนื่อยไหม ฝันไกลเกินตัวไหม คนรอบข้างไม่เข้าใจใช่ไหม ผมเข้าใจ เพราะนี่คือสิ่งที่ทุกคนที่จะไปให้ไกล ต้องเจออย่างแน่นอน มันคือแบบทดสอบพื้นฐานชีวิตของจักรวาล เพื่อแยกคนออกจากกันว่า ใครของจริง ใครแค่พูดเก่ง สงสัยต่อใช่ไหม แล้วทำไมมันต้องยาก เพราะในเชิงพฤติกรรมมนุษย์ เราจะให้คุณค่ากับสิ่งที่ได้มาด้วยความยากลำบาก มากกว่าสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆ ปรากฏการณ์แบบนี้เขาเรียกว่า Effort Justification หรือการให้คุณค่ากับความพยายามนั่นเอง ถ้าคุณเคยทำอะไรสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรง คุณจะภูมิใจกับมันมากกว่าสิ่งที่คนอื่นให้มาฟรีๆเป็นร้อยเท่า และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องลำบากตอนนี้ มันไม่ได้ทำร้ายคุณนะ แต่มันกำลังสร้างมูลค่าให้ชีวิตคุณทีละก้าวต่างหาก บางอย่างมันไม่ง่ายตั้งแต่ต้น แต่มันคุ้มค่าหลังจากที่คุณยังอยู่ตรงนั้นต่อ ไม่มีใครเห็นคุณตอนเหงื่อไหล ไม่มีใครรู้ว่าคุณต้องอดอะไรไปบ้าง แต่เมื่อวันหนึ่งคุณก้าวขึ้นเวทีเพื่อรับรางวัลชีวิต ทุกคนจะคิดว่าคุณโชคดีจัง ทั้งที่จริงๆแล้ว คุณแค่ไม่ยอมแพ้ในวันที่มันยากที่สุดเท่านั้นเอง อย่าไปกลัวคำว่ายาก เพราะสิ่งที่ง่าย มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้จริงหรอก ถ้าอยากได้ชีวิตธรรมดา ก็แค่ทำแบบคนธรรมดา แต่ถ้าคุณอยากชนะตัวเอง และมีชีวิตที่เหนือกว่าปกติ คุณต้องทำในสิ่งที่คนอื่นยอมแพ้ตั้งแต่ครึ่งทาง ต่อให้วันนี้มันโคตรจะเหนื่อย ต่อให้โลกทั้งใบไม่เห็นคุณค่า ขอแค่คุณยังเชื่อในตัวเอง ยังลุกขึ้นทำต่อ ยังไม่ถอยแบบง่าย คุณก็กำลังจะชนะแล้ว ไม่ใช่แค่ชนะปัญหา แต่ชนะใจตัวเองที่อยากเลิก อยากหนี อยากหายไปจากโลกนี้ และนั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าอะไรทั้งนั้น บางอย่างมันไม่ง่ายตั้งแต่ต้น แต่ถ้าคุณกล้าเริ่ม กล้าอยู่ต่อ และกล้าเดินไปให้สุดทาง คุณจะไม่เป็นคนธรรมดา บนโลกที่เต็มไปด้วยคนธรรมดา ถ้ากล้าแบบนี้ นั่นแสดงว่าเราเลือกเติบโต สวัสดีครับ